เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พอศอ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มูลนิธิพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย เครือข่ายองค์กรแรงงาน ญาติอดีตผู้นำแรงงานที่วายชนม์ ได้จัดงานรำลึก ยี่สิบ ปี ทนง โพธิ์อ่าน ผู้นำกรรมกรที่มีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการแรงงานในอดีต ในการต่อสู้เรียกร้องเพื่อพี่น้องคนงาน ณ ห้องประชุมมูลนิธิ สิบสี่ ตุลา สี่แยกคอกวัว กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้นำแรงงานทั้งในอดีตและปัจจุบันเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และในงานนี้ยังมีการจัดเวทีอภิปรายจากผู้นำแรงงานในหัวข้อ มองไปข้างหน้า ภารกิจกระบวนการแรงงานหลังการเลือกตั้ง ที่สะท้อนภาพมุมมองของภาคแรงงาน ต่อข้อเรียกร้องและจุดยืนทางการเมืองหลังมีการจัดตั้งรัฐบาลว่า กระบวนการแรงงานจะทำอย่างไรเพื่อให้ปัญหาของคนงานถูกหยิบยกนำมาแก้ไข ซึ่งในเวทีอภิปรายต่างให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ไม่ควรฝากความหวังกับรัฐบาลชุดใหม่ ที่คงจะเป็นรัฐบาลผสมของหลายพรรคการเมือง ในการจับมือกันตั้งรัฐบาล ทำให้การเมืองอ่อนแอ ไม่เป็นเอกภาพ และในความอ่อนแอของรัฐบาล อาจจะเป็นข้อดีของคนงานและภาคประชาชน ที่จะเป็นโอกาสในการสร้างอำนาจต่อรองกับฝ่ายการเมืองมากขึ้น แต่คนงานก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และสนใจการเมืองให้มากขึ้นกว่านี้ รวมถึงการสร้างเครือข่ายให้กว้างขวาง และสุดท้าย คงมีความจำเป็นที่จะต้องมีพรรคการเมือง ที่เป็นตัวแทนของคนงานอย่างแท้จริง
เราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองซะก่อน เปลี่ยนแปลงทัศนคติเปลี่ยนแปลง ค่านิยมของเรา ออกจากระบบอำนาจนิยม ที่ใช้ระบบอุปถัมภ์ เลี้ยงดูเราอยู่ทุกวันนี้ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวนี้ออกให้ได้มาเป็นความคิดใหม่ มองเห็นคุณค่าของความเป็นธรรม มองเห็น ความภาคภูมิใจการเป็นกรรมกรผู้สร้างสรรค์โลกเมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
นักสื่อสารแรงงาน ศูนย์พื้นที่สระบุรี รายงาน